ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวภาคนี้ครับเราไปติดตามผลนะฮะว่าฟาร์ม Guardian ของเราเนี่ย รุ่งขนาดไหนนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็เปิดฟาร์ม Guardian เอาไว้ข้ามวันข้ามคืนนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย Guardian เนี่ยมันเกิดค่อนข้างเยอะนะฮะก็จริงๆแล้วมันผมจากใจจริงเลย ผมว่า อะไรไอ้ hopper กับไอ้ระบบที่มันดูด item อ่ะผมเชื่อว่ามันดูด item ไม่ทัน <laughs> ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าจำนวนที่ Guardian มันเกิดเนี่ยมันเกิดตลอดเวลาแล้วมันตายทุกแทบจะแบบทุกวินาทีอ่ะ item มัน drop แบบ บ่อยมากเยอะมากอ่ะแล้ว item ที่ Guardian มัน drop เนี่ยฮะมันมีหลากหลายชนิดเพราะฉะนั้น hopper เนี่ยมันจะต้องทำงานหนักกันหน่อยละฮะ ผมว่าบินผิดทิศ สักครู่ฮะมันควรจะเห็น snow ดิ เจอ snow แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมยังหาทางออกไม่เจออ่ะเข้าใจป่ะคือตอนเนี้ย item ในฟาร์ม Guardian อ่ะมันเกิดเยอะเกินไปฮะเกิดเยอะเกินไปที่ไอ้ระบบ hopper เนี่ยมันจะรองรับไหวฮะตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงเพราะว่า item เนี่ย มันคือสมมุติเวลามันดูด item ไม่ทันใช่ไหมฮะมันก็จะดูดเฉพาะแบบ item ที่มันเป็นประเภทเดียวกันตลอดประมาณเนี่ยทำให้ มันขาด item ประเภทอื่นๆนะฮะยกตัวอย่างสมมุติได้อะไรนะ prismarine crystal อย่างเงี้ย ก็จะได้แต่คริสตัลอย่างเดียวเลยได้ถ้าสมมุติแบบ prismarine shard อะไรเงี้ยก็ได้แต่ shard ตลอดเงี้ยคือมันได้แบบ item อย่างใดอย่างหนึ่งตลอดเงี้ยฮะทำให้มันแบบมันขาดความสมดุลนะฮะ ถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมพาไปดูฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ตอนนี้ผมก็ซ่อม item ผม <laughs> แอล แนวแนวดีจุงจุงโอเค ฟาร์มข้างหน้าเนี่ยแหละ ถึงไหมอะถึงไหมไม่ถึงยิงไปอีกอันหนึ่ง ลงฮะลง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 บิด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 บี้เบี้ยวขอเป็นมดเขียววี นะ โอเค นี่คือสภาพฟาร์มของเรานะฮะ สังเกตเห็นไหมฮะมันมีแต่ prismarine shard <laughs> item อื่นๆมันแทบไม่มีเลยเพราะว่าตอนเนี้ย prismarine มันเยอะสุดไง เดี๋ยวผมยืมมันมาต่อบล็อกแล้วกัน item เยอะฮะไม่เป็นไรฮะช่างมัน เนี่ยฮะ ตอนเนี้ยมันมีแต่ prismarine ดูดิ item อื่นแทบไม่มีเลยเห็นไหมฮะ เพราะอะไรมัน item มันเยอะเกินไป เนี่ยพอมาถึงข้างบนเนี่ยดู item ใน hopper เห็นไหมฮะมันดูดไม่ทัน แย่มากๆแย่จุงเบย อ่ะขึ้นมาอีก หลายคนอาจจะเห็นว่า hopper มัน item เนี่ยเห็นป่ะฮะมันค้างคา hopper มันดูด item อื่นไม่ได้ดูดิแบบเซ็งอ่ะ มันขาดความสมดุลอ่ะ item อ่ะ แล้วผมก็รำคาญ guardian ข้างล่างมากเลย เอาไงดีอ่ะดูดิ แล้ววิธีแก้ไขตอนนี้ยังไม่มีอะฮะอารมณ์เหมือนแบบผมก็ต้องมานั่งไล่ดึง item ภายในนี้ออกอะไรประมาณเนี้ยเพื่อที่ว่ามันจะได้ดูด item อื่นๆได้อย่างเงี้ย แล้วมันก็มีแต่ prismarine shard ตอนเนี้ยฮะซึ่งตอนนี้ก็แบบรกบ้านรกเมืองมากทำไงกับมันดี หรือว่าผมต้องโยน prismarine ทิ้งไปบ้างอย่างเงี้ยเหรอ มันเยอะเกินไปอ่ะแล้วมันเยอะจนมันเต็มอะฮะมันเต็มกล่องอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันทำไงโยนทิ้งใช่ไหม เนี่ย prismarine shard อะต้องโยนทิ้งอ่ะมันเยอะเกินไปอ่ะซึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย prismarine crystal อะฮะ ต้องการมากกว่าอีกจะบอกให้นะฮะซึ่ง prismarine crystal สามารถใช้ในการ craft sea lantern ได้นะฮะลักษณะคล้ายอย่างนี้สมมุติ ผมมีคริสตัลนะฮะใช้1 2 3 4 5ใช้คริสตัล5นะฮะอันนี้1 2 3 4ใช้ prismarine shard 4อัน วางในลักษณะ เป็นรูป ตัวบวก แบบนี้นะฮะแล้วอันนี้ก็ prismarine shard ไว้ในช่องที่เหลือ เราก็จะได้ sea lantern มานะฮะซึ่งเป็น item แบบเนี้ยฮะคล้ายๆ glowstone ฮะแต่เมื่อเราทุบแล้วมันก็จะได้อย่างเงี้ย นั่นแหละฮะใช้ในการก่อสร้างฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ปลานะฮะเยอะมาก ได้ cooked fish เยอะมากฮะพร้อมกับ ink sac ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทำอะไรฮะเดี๋ยวผมจะไปขนกลับบ้านนะฮะ มันเยอะจริงๆ ตอนนี้ผมเริ่มชอบ shulker box แล้วเอ้ย ไอ้บ้า ไป รำคาญ ขนปลากลับบ้านฮะขนโดยวิธีอย่างเงี้ยแหละ เอ๊สบาย อันนี้ขนได้กล่องนี้ว่าง ตอนเนี้ยปลาเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วฮะตอนนี้ผมกินปลาจนผมจะฉลาดอยู่แล้วได้โอเมก้า3เยอะมากเลยฮะ ก็ดีนะถือว่าเป็นอาหารฟรีจากสวงสวรรค์นะฮะก็ไอตัวเล็กๆปล่อยมันไป แต่ตอนเนี้ยทำยังไงดีหรือผมจะต้องทำตัว hopper ทำ hopper 2อันดูด item ลงมาพร้อมๆกัน2อันอย่างนี้เหรอแล้วทำเครื่องคัดแยก item 2อันอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่าอันเดียวเนี่ยมันไม่ทันจริงๆนะฮะ ไอ้รำคาญ เฮ้ย เข้าตัวอีก ใคร ถามว่าใครมีทางออกดีๆไหมเดี๋ยวผมหาทางออกของผมเองแล้วกันฮะโดยการ ทำเครื่องคัดแยก item 2อันละมั้งฮะคือตอนเนี้ยมีแผนว่าจะทำเครื่องคัดแยก item เฮ้ย ห่วย จะทำเครื่องคัดแยก item 2อันฮะคือตอนเนี้ยมันแค่อันเดียวไงเดี๋ยวกะว่าจะทำ ที่ดูด item เนี่ยดูดมาตรงเนี้ยสัก2อันฮะแล้วก็ทำเป็นเครื่องคัดแยก item ด้านซ้ายกับด้านขวาแล้วก็ถ้าเป็น prismarine crystal จะอยู่ด้านหน้า อะไรที่ไม่ใช่ ถ้าเป็น prismarine crystal ก็จะอยู่ข้างหน้าถ้าเป็น prismarine shard ก็อยู่ข้างหลังอะไรน่าจะประมาณลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยฮะคือต้องมีเครื่องคัดแยก2อันอ่ะมิฉะนั้นมันทำงานไม่ทันจริงอ่ะ item มันคอขวดอ่ะคอขวดก็คือว่ามันทำงานไม่ทันจนว่า item มันทะลักขึ้นมาข้างบน นั่นแหละฮะ คือ item มันเต็มด้วยแหละ ดูดิ ทั้งปลาทั้งอะไรเงี้ยโอ้สารพัดนึก เดี๋ยวผมโยน prismarine shard ทิ้งก่อน shard เยอะมากอะ โยน shard ทิ้งก่อน shard รกบ้านแล้วตอนนี้ โยนทิ้งไปโยนทิ้งไปก่อนไอ้ shard เนี่ย คือบางคนบอกทำไมถึงไม่เอาไปทำเป็นบล็อกก่อสร้างอ่ะก็ได้นะฮะ คือผมไม่ได้ชอบ prismarine ขนาดนั้นอะ รกบ้านอะเดี๋ยวเอาไว้หลังๆแล้วถ้าผมอยากได้เดี๋ยวผมค่อยมาเอาแล้วกันนะฮะแต่ตอนนี้มันรกอะเอา ถุยเก็บทิ้งไว้ก่อน รกมันรกเกินไปดูมันดู ดิเห็นป่ะแทนที่จะมีพื้นที่ให้แบบปลาอะไรเงี้ยมาเก็บหรือ item อื่นๆมาเก็บ ink sac อะไรเงี้ยไม่อะ พวก item ดีๆอะมันคาอยู่บน hopper ข้างบนหมดอะฮะ แย่ไหมล่ะ งานใหญ่มาอีกแล้วเนี่ยแหละฮะคือถ้าสมมุติใครที่ทำฟาร์มเล็กๆอ่ะจะไม่มีปัญหาฮะคือผมกระแดะทำฟาร์มใหญ่ไงพอทำฟาร์มใหญ่ปุ๊บ Guardian มันก็เกิดเยอะ พอ Guardian เกิดเยอะ item ก็ทะลักบ้านแบบนี้แหละฮะ <laughs> แต่เลยมันจะผมจะดีใจหรือเสียใจดีก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ตอนเนี้ยก็ดีใจฮะที่ Guardian เกิดเยอะแต่เสียใจที่ว่าแม่งมีแต่ prismarine shard item อื่นๆมันไม่มีเลย <laughs> ใจร้ายอ่ะ ขอโยนทิ้งแป๊บนึง ไม่ต้องไปเสียดายมันนะฮะ prismarine shard เนี่ยพวก Guardian มันเกิดเยอะมากเกิดได้ทั้งวี่ทั้งวันเกิดตลอดกาลเกิด24ชั่วโมงเกิดเยอะกว่าฟาร์ม spawn monster ของผมอีกนะฮะ แล้วบอกให้ในการสร้าง Ocean Monument ไม่ถึงฟาร์ม Guardian เนี่ยฮะคุณจะต้องมีชุดเกราะที่แหลมเลิศมากนะ protection แบบอย่างดีฮะสำหรับคนที่จะเล่นคนเดียวนะฮะเพราะว่า Guardian มันโหดร้ายจริงๆยกเว้นถ้าใครที่เล่นกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็ให้ช่วยๆกันสร้างช่วยๆกันล่อได้นะครับ ก็จากไอคลิปก่อนอะ ขนาดผมมีชุดเกราะอย่างดีอะยังเอาตัวแทบไม่รอด ยากกว่า Guardian เอ้ยยากกว่า Ender Dragon อีกอะ Ender Dragon มันยังแบบนานๆมาจกตูดผมทีอะไรเงี้ย Guardian นี่มันแบบ มันลุมยิงเลเซอร์ใส่อะแบบเนี้ยไม่ไหวอะแย่ โอ้ยฉาจะไม่หมดอีก โอเคฮะเดี๋ยวตรงนี้ผมก็ต้องขุดพื้นที่เพิ่มเติมนะฮะแต่ยังไงเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมขอสิ้นสุดโปรเจกต์Guardian เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเกิดสมมติมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะได้ไปทำฟาร์ม ไปทำคลังแสงกันต่อฮะเพราะว่าตอนนี้ผมได้ของตามที่ผมต้องการแล้วนั่นก็คือ Sea Lantern นั่นเองฮะตอนนี้ผมได้ของที่ต้องการแล้ว โอเค ก็ถามว่าผมทำ Sea Lantern ไว้บ้างหรือยังผมทำไปแล้วฮะเต็มกล่องเลยฮะอยู่ที่บ้านฮะอันนี้มาให้ดูเฉยๆว่าปัญหาของผมตอนนี้คืออะไรนะฮะวิธีแก้ของผมคืออะไรบางคนยังไม่เข้าใจว่าผมจะแก้ไขปัญหายังไงเอาผมพูดอีกรอบหนึ่งอันเนี้ยมันมีกล่องดูด item ลงมาใช่ไหมฮะมีแค่หนึ่งอันอ่ะมันไม่พอเพราะว่า hopper เนี่ยมันส่ง item ไม่ทันมันคอขวดคือว่ากล่องเนี่ยมันมีข้อจำกัดคือมันช้าเกินเพราะฉะนั้นผมจะเพิ่มกล่องตรงเนี้ยอีกแถวหนึ่งแล้วก็ ทำเครื่องคัดแยก item ก็คือกล่องเนี่ยมาด้านขวาอีกชุดหนึ่งมาด้านซ้ายคือทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย ทำหน้าที่คัดแยก item เหมือนกันฮะแล้วก็คลังเก็บของ จะอยู่บริเวณตรงนู้นหมดนะฮะไม่ถึงแบบ prismarine shard อยู่โซนนู้นทั้งหมดแล้วก็ prismarine crystal จะอยู่ข้างหลังนี้ทั้งหมดอะไรประมาณเนี้ยฮะ item ที่เหลือที่ไม่เกี่ยวข้องก็อยู่ซ้ายกับขวาแบบ ink sac อยู่ขวาเล็กหน่อยอะไรเงี้ยไม่จำเป็นอย่างเงี้ยฮะ โอเค โอ้ยนั่น prismarine shard แล้วนะ ลกบ้านมากทำไมบางคนบอกพี่ทำไมพี่ถึงไม่เอามาอัดก้อนคือมันมีเยอะเกินไปจนผมไม่ต้องการมาละ capture หน่อย capture ยิ้ม 1 2 3 capture กระเจ้าโอเค โอเคฮะ ตอนนี้ผมปล่อยมันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เราโยนทุกอย่างทิ้งไว้ที่นี่ อ่ะพวก มีนานๆจะมีปลาหลงมาทีนะฮะโอ้ขอแสดงความยินดีด้วย แต่ตอนนี้ปลาผมก็เต็มบ้านเต็มเมืองอีกเหมือนกันนะฮะเอาไว้แค่นี้พอละนะฮะไปกลับบ้าน กลับไงอ่ะอ๋อบันไดอยู่นี่ โอเคฮะกลับบ้าน มันน่าจะมีวิธีกลับบ้านเร็วๆเนาะแบบทับ home อะไรเงี้ยทับ spawn อย่างเงี้ยชีวิตจะสบายขึ้นเยอะเลย โอเคตอนนี้เราติดปีกแล้วขึ้นเลยนะฮะ1 2 3ยืดโอเค take off โอเคกลับบ้าน มีปีกเนี่ยมันช่างสบายเหลือเกินจริงๆอิจฉาดิอิจฉาดิอิจฉาดิ <laughs> สักวันเดี๋ยวคุณก็จะต้องมีฮะหลายๆคนก็ เล่นใน Survival อย่างเงี้ยก็เริ่มมีปีกกันบ้างแล้วนะฮะ ตอนนี้ ผมกดเชื้อเพลิงมันไปหน่อยเหลือเชื้อเพลิงอีกแค่20อัน แย่แล้ว แย่แล้วจะถึงบ้านไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นที่สูงก่อนแล้วกัน <laughs> จะถึงบ้านไหมขอให้ถึงบ้านนะฮะ จึ๊บ ขอขึ้นที่สูงก่อนโอเค สูงพอแล้วนะฮะแล้วก็รักษาระดับความสูงเอาไว้ เดี๋ยวมันก็ถึงบ้านผมเองแหละ รักษาระดับความสูงไว้ฮะ จะถึงบ้านไหมเนี่ยเรา จะถึงบ้านไหมเนี่ย โอ้แย่แล้ว ขึ้นหน่อย โอเคน่าจะถึงแหละฮะ น่าจะถึงนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นผู้ความผู้แรงระดับ3ถ้าเป็นผู้แรงระดับ1ระดับ2อาจจะไม่ถึงนะฮะ ระดับ1ไม่ถึงแน่นอน หรืออาจจะถึงฮะแต่ต้องบินดีๆหน่อยแต่ว่าเข้าใจไหมเวลาเราอยู่ในอากาศนานเนี่ยปีกเอเลท่าของเรามันก็จะพังมากขึ้นเท่านั้นนะฮะโอ้เราเริ่มเห็นแสงสว่างแล้ว น่าจะใกล้ ความจริงขึ้นมาทุกทีแล้ว เท่าไหร่เนี่ย อ๋อโอเค ชัดเลย ว่าเราอยู่ตรงไหนโอเคฮะกลับไปยังบ้านของเรานะฮะแล้วก็เราจะได้ มาเริ่มทำคลังแสงกันต่อภายในคลิปหน้าฮะส่วนคลิปนี้ก็กินปลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะมีโอเมก้า3นะฮะหากใครสนใจแบบ อยากมีอาหารฟรีตลอดชีวิตนะฮะก็ทำฟาร์ม Guardian ได้ฮะคุณจะมีปลากินตลอดกาลนะฮะ คือทุกวันนี้คือทำฟาร์มใช่ไหมฮะผมกินพวกพืชมาเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวกินเนี่ยไอ้ฟาร์มเนี่ยผมกินพวก wheat พวกแครอทอะไรเงี้ยมาเยอะแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ผมอยากกินปลาบ้างนะฮะก็ดีเหมือนกันนะมีทำให้ฉลาด อ่ะกลับไปยังบ้านของเราฮะ อืดจืบจืบลงดิลงลงโอเค เงียบเงียบมา ถึงบ้านเราแล้ว prismarine ตามมาถึงนี่ด้วยไม่เอาโยนทิ้งไม่ต้องการตอนแรก prismarine ก็เก็บไว้เก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอฟาร์ม Guardian เราเสร็จนี่แบบทุกอย่างกลายเป็นขยะหมดเลยฮะนี่มาดูของกันดีกว่านี่คือปลา <laughs> นี่คือปลามีปลาที่ไหนอีกแต่รู้ว่าปลาเยอะมากนะฮะอ่ะ ผมเก็บปลาไว้หลายที่มาก มันต้องมีที่ไหนอีกอะ นี่อันนี้ sea lantern นะที่ผมได้ craft เอาไว้ มันรกไปหมดอะคือตอนนี้แบบ sea lantern มันเยอะแล้วอะมันทุกอย่างมันเกินความคาดหมายแล้วอะฮะตอนนี้ ตอนแรกนึกว่าแบบจะเกิดแบบเอ้ยทีละตัวสองตัวอะไรเงี้ยแบบเรื่อยๆตอนนี้อะฮะโอ้โห มันเยอะจนระบบ เก็บ item ผมเต็มภายใน1ชั่วโมงอะ คือผมสร้างเสร็จแล้วผมสลบคาเตียงไงวันก่อนไอ้ฟาร์ม Guardian นั่นอะสร้างเสร็จแล้วง่วงก็เลยนอน ตื่นมาอีกทีคลังเต็มแล้วอะคือแบบว่า <laughs> มันจะเก็บเร็วไปไหน โอเคครับสิ้นสุดเพียงเท่านี้ฮะแล้วก็ map จะแจกเมื่อไหร่ ยังไม่มีโอกาสได้แจกสักทีอ่ะไม่รู้จะไปฝากไฟล์ไว้ที่ไหน MediaFire อ่ะ แล้วเดี๋ยวพอแจกผมก็ต้องยอมรับเลยว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวมันจะต้องมีพวก spoil ว่าแบบเอ้ยพี่ข้างหน้านั้นอ่ะมันมี sea lantern ข้างหน้านั้นอ่ะ ในพิกัดตรงนี้เนี่ยจะมี Ocean Monument อีกนะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ไปตรงนั้นอ่ะ Woodland Mansion อ่ะพิกัด 1,000 2,000 3,000 อย่างเงี้ยโอ้ยไม่หนุกอ่ะ หรือผมอาจจะแจกได้แต่ผมจะต้องลบ seed ออกก่อน <laughs> SEED อ่ะ seed ก็คือรหัสในการสร้าง map อะไรประมาณเนี้ยฮะ คือถ้าสมมุติ มันเป็นรหัสในการ generate map อะฮะก็ผมอาจจะต้องลบ seed ออกก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะก็ว่ากันไปฮะโอเคฮะขอบคุณที่ติดตามชมฮะแล้วก็ติดตามช่วงในการสร้างฟาร์ม Guardian มาโดยตลอดนะฮะอาจจะสร้างแบบ มึนๆเมาๆอะไรก็ว่ากันไปนะฮะผมลืมติดปีกนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย